How to get rich โดย Naval Ravikant episode ที่ 3 ตอนทำแบบไหนรวย ทำแบบไหนจน คุณคงเคยได้ยินประโยคที่ว่า ขยันผิดที่ 10 ปีก็ไม่รวยกันมาบ้างแล้ว ซึ่งเนื้อหาในตอนนี้ทาง Naval Ravikant จะมาแชร์ว่าทำแบบไหนถึงจะรวย และก็ทำแบบไหนถึงจะจน เพราะไม่ใช่คนขยันทุกคนจะเป็นคนรวย แต่คนรวยทุกคนต่างเป็นคนขยัน โดยเริ่มต้นมาดูกันก่อนว่าทำแบบไหนไม่รวยกันบ้าง อย่างแรกก็คือ ถ้าหากคุณยังเอาเวลาไปแลกกับเงินอยู่ มันยากมากที่จะรวยได้ เพราะอย่าลืมว่าเวลาของคนเรานั้นมีอยู่อย่างจำกัด และไม่สามารถเพิ่มขึ้นได้ มันมีแต่จะลดลง ดังนั้นคุณจำเป็นที่จะต้องเป็นเจ้าของทรัพย์สินบางอย่าง ที่สามารถสร้างเงินให้คุณได้ แม้ในยามที่คุณหลับอยู่ เช่น เป็นเจ้าของธุรกิจ เป็นเจ้าของห้างร้านต่างๆ แต่ในขณะที่คนส่วนใหญ่กลับเชื่อผิดๆว่า การทำงานที่ได้รับค่าตอบแทนตามเวลาที่ทำงานนั้น จะทำให้มั่งคั่งร่ำรวยได้ แต่มันไม่เลย มันไม่ work แม้ว่าคุณจะมีรายได้เยอะแบบทนายหรือคุณหมอก็ตามที โดย Naval ได้ยกตัวอย่างว่า คุณหมอนั้นแม้ว่าจะได้รับค่าตอบแทนที่สูงมาก แต่คุณหมอก็จะได้รับค่าตอบแทนก็ต่อเมื่อ คุณหมอกำลังทำงานอยู่เท่านั้น คุณหมอต้องเอาเวลาในชีวิตไปแลกกับการทำงานเพื่อให้ได้เงินมา แต่ในขณะที่นอนหลับไปพักร้อน หรือยามหลังเกษียณ คุณหมอก็จะไม่ได้รับเงินเลย เพราะไม่ได้ทำงาน ไม่ได้เอาเวลาไปแลกกับเงิน แล้วทำไมคุณหมอหลายคนถึงดูร่ำรวยกันล่ะ นั่นก็เป็นเพราะคุณหมอเหล่านั้น พวกเขานำเงินที่ได้ไปต่อยอดในการทำธุรกิจต่างๆ เช่น เปิดคลินิกส่วนตัว แต่เดี๋ยวก็มีคนถามอีกแล้วว่า เปิดคลินิกส่วนตัวคุณหมอก็ต้องใช้เวลาแลกเงินอยู่ดี ดังนั้นคุณหมอที่ Beyond Level Up กว่านั้น พวกเขาจะสร้างแบรนด์ขึ้นมา แล้วสร้างทีมหมอขึ้นมาอีกทีหนึ่ง ให้พวกเขาช่วย run ธุรกิจได้ โดยที่ไม่ต้องเอาตัวเองลงไปทำงานเต็มเวลาอย่างที่เคยทำ หรือคุณหมอที่ร่ำรวยบางท่านก็ใช้ชื่อเสียงตัวเองในการสร้างแบรนด์ เพื่อขายผลิตภัณฑ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือที่เกี่ยวกับทางการแพทย์ หรือผลิตภัณฑ์ข้าวของเครื่องใช้อีกเยอะแยะมากมาย โย่แต่ก็อย่าลืมว่า หากณวันนี้คุณกำลังทำงานให้คนอื่นอยู่ คนคนนั้นก็คือผู้ประกอบการ ที่พวกเขาต้องแบกรับความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นได้ในระหว่างการทำธุรกิจ และความรับผิดชอบของพวกเขาก็จะสูงขึ้นตามไปด้วย ต้องรับผิดชอบเรื่องการสร้างแบรนด์ การสร้างผลิตภัณฑ์ การดูแลลูกค้า เพราะถ้าเกิดปัญหาขึ้นมา พวกเขาก็ต้องรับผิดชอบเองทั้งหมด และเหล่าบรรดาเจ้าของธุรกิจที่จ่ายเงินให้พนักงานนั้น พวกเขาก็ไม่ได้จ่ายค่าจ้างสูงสุดให้แก่พนักงาน แต่จ่ายในอัตราที่ดีที่ทั้งสองฝ่ายยอมรับกันได้ ดังนั้นเงินเดือนที่ได้รับในฐานะพนักงาน มันก็ไม่เพียงพอต่อการเกษียณ แต่ก็อย่างที่บอกไป การที่ใครสักคนจะมั่งคั่งได้นั้น คนคนนั้นต้องส่งมอบคุณค่าแก่สังคมได้มากพอ ดังนั้นหัวข้อเรื่องในเนื้อหานี้ที่จริงแล้วมันควรจะเป็นชื่อว่า How to create wealth มากกว่าที่จะเป็น How to get rich เพียงแต่ว่าหัวข้อหลังมันดึงดูดผู้คนมากกว่าก็เท่านั้นเอง ดังนั้นเหตุผลที่การทำงานโดยเอาเวลาตนเองไปแลกกับเงิน มันก็ไม่ได้สร้างคุณค่าให้มากพอแก่สังคม และหลาย ๆ งานที่ได้รับค่าแรงน้อยนั้น ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานที่จำเจ ซ้ำซากทำซ้ำๆเดิมๆ และก็เป็นงานที่สามารถหาคนอื่นมาทำแทนตำแหน่งนั้นได้ง่าย โดยหากงานใดก็ตามที่มีการเรียนการสอนคล้ายๆ กับตอนที่อยู่ในโรงเรียน ซึ่งเราก็ต้องยอมรับว่า โรงเรียนเกือบทั้งหมด สอนให้เราออกมาเป็นแรงงานในระบบ ดังนั้นงานใดก็ตามที่มีการสอนและคนเรียนก็เรียนรู้กันได้แบบง่าย ๆ นั่นหมายถึงว่า คนที่ถูกสอนมาก็สามารถทดแทนกันได้ และคนที่เรียนรู้ได้ดีกว่าในกลุ่มนั้น ก็จะถูกยกให้เป็นตัวเลือกแรกก่อนเสมอ และงานอีกประเภทที่คุณกำลังจะถูกแทนที่ในอนาคตอันใกล้นี้ก็คือ งานใดก็ตามที่ AI หรือ robot สามารถทำแทนมนุษย์ได้ งานนั้นก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมีคุณอีกต่อไป เพราะนอกจากพวกมันจะขยันขันแข็งเหนื่อยไม่เป็นแล้ว พวกมันยังไม่บ่นใส่นายจ้างของมันอีกด้วย ดังนั้นนาวาวจึงบอกว่า หากงานใดใช้แต่แรงไม่ค่อยได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ มันก็ยากที่จะรวยขึ้นมาได้ ดังนั้นหากคุณต้องการที่จะเป็นคนที่มั่งคั่งแล้วแล้วก็ คุณจะต้องสร้างเงินจากการเป็นเจ้าของอะไรบางอย่าง ที่มันสามารถทำเงินได้ด้วยตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ ธุรกิจ หรือจะเป็นหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ ที่คุณได้รับปันผล ซึ่งนาวาก็แนะนำให้ลองเริ่มต้นกับบริษัทที่เป็น tech company ก็เป็นตัวเลือกเริ่มต้นที่น่าสนใจดี ซึ่งโดยปกติแล้ว การสร้าง wealth หรือการสร้างความมั่งคั่งของคนทั่วไปที่เห็นอยู่ได้บ่อยๆ ก็คือ การเริ่มต้นลงทุนกับบริษัทตัวเองนี่แหละ ยกตัวอย่างเช่นจากอีลอน มัสก์ก็ได้นำเงินตัวเองไปลงทุนในช่วงเริ่มต้นบริษัทเทสลามากกว่า 70 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และในบริษัท SpaceX มากกว่า 100 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือมหาเศรษฐีอีกคนที่ร่ำรวยจากการลงทุนเป็น investor อย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์ก็ลงทุนในบริษัท Berkshire Hathaway ที่เป็นบริษัท Holding Company ที่คอยซื้อหุ้นบริษัทอื่นๆ อีกทีหนึ่ง จะเห็นได้ว่าพวกเขาล้วนแล้วแต่ลงทุนในบริษัทของตนเองก่อนแทบทั้งสิ้น แต่แน่นอนว่าหลายคนก็ชอบที่จะทำงานออฟฟิศทำงานเป็นพนักงานประจำ ซึ่งทางนาวาวเองก็บอกว่าก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน แต่มีข้อแม้ว่าห้ามทำงานที่ Input เท่ากับ Output ความหมายก็คือ งานที่เป็นการใส่แรงใส่เวลาไปเท่าไหร่ ก็ได้เงินกลับมาเท่านั้น ซึ่งงานที่ทำให้มั่งคั่งได้นั้น มันจะต้องเป็นสมการที่ว่า Input ไม่เท่ากับ Output ซึ่งในโลกยุคปัจจุบันก็ต้องบอกว่า เป็นยุคที่เปิดโอกาสให้คนที่มีไอเดียมีความคิดสร้างสรรค์ สามารถใช้อินเทอร์เน็ต เป็นเครื่องมือทรงพลังในการขยายผลจากไอเดียให้กลายเป็นจริงไปได้ทั่วโลก ด้วยต้นทุนที่ต่ำกว่าโลกเดิมมาก เช่น software engineer ที่พวกเขาใช้พลังงานจากโลกอินเทอร์เน็ต ในการสร้างเครือข่ายบิตคอยน์ที่มีมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐขึ้นมาได้ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าการใช้พลัง leverage หรือการใช้พลังทวีจากโลกอินเทอร์เน็ตนั้นทำให้ output ออกมากกว่า input ที่ใส่เข้าไป ซึ่งเกิดจากพลังความรู้ในการนำเทคโนโลยีเข้ารหัสแบบ cryptography รวมเข้ากับเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ต ในการรังสรรค์สิ่งที่มีคุณค่าต่อสังคมขึ้นมา จนกลายเป็นบิตคอยน์แต่ก็เช่นเดียวกัน software engineer หลายคนก็ใช้เวลานับปีในการเขียนโค้ดอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งแต่กลับพบว่ามันไม่ได้เป็นที่ต้องการของลูกค้าทำเงินไม่ได้แม้แต่แดงเดียวก็มีถมเถไป แต่นั่นก็เป็นข้อพิสูจน์ที่แสดงให้เห็นถึงสิ่งที่นาวาพยายามจะสื่อก็คือ จงหางานที่ Input ไม่เท่ากับ Output นั่นเอง ส่วนจะไปในด้านบวกหรือติดลบนั้น ก็ขึ้นอยู่กับทักษะความเชี่ยวชาญของแต่ละคน บวกกับไอเดียและความคิดสร้างสรรค์ในการสร้างสิ่งที่ขึ้นมานั้น ว่ามันจะสามารถส่งมอบ value หรือคุณค่าแก่สังคมได้มากน้อยแค่ไหน และการที่หาสิ่งที่ Input ไม่เท่ากับ Output ได้นั้น ให้คุณมองหา tools หรือเครื่องมือที่สร้างความแตกต่างจากคนอื่นๆได้ อย่าง software engineer ก็มีเครื่องคอมพิวเตอร์เป็น tools ในการสร้างความแตกต่าง หรืออย่างคนตัดต้นไม้ ก็มีหุ่นยนต์ มีเลื่อยไฟฟ้า มีขวาน พวกเขาก็ย่อมสร้างความแตกต่างได้เหนือกว่าคนที่คิดจะใช้มือเปล่าไปตัดต้นไม้นั่นเอง ดังนั้นหากงานที่คุณทำอยู่ Input เท่ากับ Output มันก็คือการใช้เวลาแลกกับเงินอยู่ มันยากมากที่คุณจะมั่งคั่งได้ แต่หากคุณสามารถหางานที่ใช้ tools บวก ideas เป็น input ที่สามารถสร้างพลังทวี แล้วได้ output ออกมาอย่างมหาศาล โดยไม่ได้ขึ้นตรงกับเวลาที่ใส่ไปในการทำงานแล้วก็ คุณก็มีโอกาสที่จะสร้างความมั่งคั่งยั่งยืนได้ หากสิ่งที่คุณสร้างขึ้นมานั้น สังคมเห็นว่ามันมี value มีคุณค่าต่อสังคม และอย่างที่นาวาวเกริ่นไว้ก่อนหน้านี้ว่า คนในยุคนี้ค่อนข้างโชคดีที่อยู่ในยุคของอินเทอร์เน็ต เพราะสามารถใช้เป็นเครื่องมือในการมีพลังทวี หรือใช้ leverage ที่มีพลังมหาศาล ที่มีค่าใช้จ่ายอันน้อยนิด เพราะข้อดีของอินเทอร์เน็ตก็คือ มันสามารถเชื่อมต่อผู้คนหลายพันล้านคนทั่วโลกเข้าไว้ด้วยกัน แล้วเราก็สามารถเข้าถึงผู้คนนับพันล้านคน ได้ภายในเสี้ยววินาที โดยที่มีค่าใช้จ่ายอินเทอร์เน็ตที่น้อยนิด เมื่อเทียบกับความสามารถของมัน ที่สามารถเข้าถึงผู้คนจำนวนมากขนาดนั้นได้ และในโลกนี้มีผู้คนที่สนใจในหลากหลายหมวดหมู่ หรือที่เรียกว่า niche market คือเป็นตลาดเฉพาะกลุ่ม ที่ผู้คนมีความสนใจหลากหลายเรื่องมาก เรื่องบางเรื่องที่ไม่คิดว่าจะมีคนสนใจ ก็กลับมีอยู่จำนวนไม่น้อย เช่น คนชอบเลี้ยงงู คนนั่งบอลลูนเที่ยวรอบโลก คนแล่นเรือใบข้ามมหาสมุทร คนทำอาหารในป่าแบบธรรมชาติ และอีกเยอะแยะมากมาย ซึ่งเรื่องต่างๆ เหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเฉพาะเจาะจงแค่ไหน ก็สามารถเข้าถึงผู้คนที่สนใจในเรื่องที่คุณทำอยู่ อย่างขี้เหร่สุดก็ต้องมีสัก 50,000 คนบ้างละ ถ้านับจากประชากรทั่วโลกที่มีมากกว่า 7,000 ล้านคน ดังนั้นคุณไม่จำเป็นที่จะต้องยิ่งใหญ่แบบ Facebook คุณก็สามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้ในยุคนี้ และคุณก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเหมือนใคร เพราะจุดเด่นของมนุษย์ก็คือ แต่ละคนล้วนแล้วแต่มีความ unique คือมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่เหมือนใคร ในโลกนี้ไม่มีใครเหมือนกันแบบเป๊ะๆแบบ100%แม้แต่ฝาแฝดไข่ใบเดียวกันยังไม่เหมือนกันเลย เพราะทุกคนล้วนแล้วแต่มีความสนใจที่ไม่เหมือนกัน มีทักษะในแต่ละด้านแตกต่างกัน มีความหลงใหลในแต่ละเรื่องไม่เท่ากัน มันไม่สำคัญว่าคุณจะเป็นชาวประมงตัวเล็กๆ ในทะเลที่ห่างไกลจากผู้คน หรือจะเป็นชาวเขาที่อยู่บนดอย ดอยบิตคอยน์มันนับไหมเนี่ย ขอเพียงคุณแค่สามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ต แล้วใส่ความคิดสร้างสรรค์ของคุณ สร้างเป็น content ขึ้นมาได้ โดยใช้ความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของคุณ แสดงให้ชาวโลกได้เห็นตัวตนของคุณ ค้นหากลุ่ม audience หรือกลุ่มผู้รับชมรับฟังของคุณ แล้วเริ่มต้นจากจุดๆนั้น ในการต่อยอดสร้างสินค้า สร้างผลิตภัณฑ์ สร้างธุรกิจ สร้างความมั่งคั่ง ส่งมอบคุณค่าให้แก่กลุ่ม audience สร้างความสุขให้แก่พวกเขา โดยในยุคนี้คุณจะเห็นได้ว่า มีผู้คนหลายต่อหลายคนที่สามารถสร้างเงินล้านได้จากโลกอินเทอร์เน็ต ไม่ว่าจะเป็น Gamer ที่เล่นเกมออนไลน์ หรือจะเป็นคนทำรายการ Podcast รายการวิทยุ เป็น Youtuber เป็น Blogger ซึ่งที่ว่ามานั้นมีเศรษฐีหน้าใหม่เกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย พวกเขาสามารถสร้างเงินได้หลายร้อยล้านพันล้าน โดยที่ไม่ต้องมีบริษัทใหญ่โต ไม่ต้องมีพนักงานนับร้อยนับพันคน และหลายคนก็มีแค่กล้องมือถือ ที่เชื่อมอินเทอร์เน็ตได้เพียงแค่อย่างเดียว ก็สามารถสร้างเงินล้าน สร้างความมั่งคั่งบนโลกออนไลน์นี้ได้ อย่างโจโรแกนที่ทำรายการ Podcast เขาสามารถทำเงินได้มากกว่าปีละ 100 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรืออย่าง PewDiePie ที่เป็น Youtuber ที่มีผู้ติดตามแบบบุคคลมากที่สุดในโลก เขามีทรัพย์สินอยู่ที่ราวๆ 54 ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยช่องของเขาสามารถเข้าถึงผู้คนได้มากกว่า 3 เท่า เมื่อเทียบกับสถานีโทรทัศน์ยักษ์ใหญ่ ที่มีพนักงานนับร้อยนับพันคนซะอีก และข่าวดีก็คือ ทุกคนมีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ดังนั้นมันมีพื้นที่มากพอให้สำหรับทุกคนที่สามารถแสดงความเป็นตนเองได้อย่างเต็มที่ โดยให้คุณพัฒนาในสิ่งที่คุณสนใจจนถึงขีดสุด ก็จะทำให้คุณมีที่ยืน มีพื้นที่ในการต่อยอดสร้างความมั่งคั่งได้ด้วยตนเอง โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องไปลอกเลียนแบบใคร และนี่ก็คือเนื้อหา How to get rich ในตอนทำแบบไหนรวย ทำแบบไหนจน โดย Naval Ravikant แล้วมาพบกันใน episode ต่อไปนะครับ ถ้าหากคุณชอบวิดีโอนี้และคิดว่าวิดีโอนี้นั้นมีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดสมัครเป็น Supporter กันได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับทีมงาน Blue O'Clock สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ โย